สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวพระดังอีกพระหนึ่งนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญพระสัพพัญญูเจ้านะครับ วัดสุปัฏนารามนะฮะ โรงเรียนเบญจมะนะครับ เป็นผู้จัดสร้างถวายนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ จัดสร้างขึ้นในปีเดียวกันกับเหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปลง แล้วก็เหรียญพระแก้วบุษราคัมนะครับ จัดสร้างในปีเดียวกันนะฮะ ด้านล่างก็จะมีคำว่าเบญจมมหาราชสมาคมสร้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเหรียญกลมนะครับ ขนาดก็ใหญ่พอสมควรนะ เนื้อทองฝาบาทครับผม เหรียญนี้จัดสร้างขึ้น หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ก็ยังพอหาเช่าบูชากันได้ครับ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่ราคาหลักร้อยต้นๆนะฮะ เนื่องด้วยว่าจำนวนการสร้างนี้เยอะพอสมควรนะครับ ยังไม่มีการเกแต่อย่างใดนะครับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันเลยครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวองค์พระประธานนะครับ พระสัพพัญญูเจ้านะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นวัดสุปัฏนารามนะครับ พระอารามหลวงนะฮะ จะมียันอักขระครับ ผิวเหรียญจะค่อนข้างหยาบนะฮะ ไม่เรียบนะครับ ค่อนข้างหยาบ เป็นเส้นขนแมววิ่งเต็มเหรียญเลยนะ แล้วก็จะมีดอกบัวบานนะครับ ครอบตัวองค์พระประธานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าเบญจมมหาราชสมาคมนะครับ สร้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี่ครับ ห่วง ห่วงเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นขอบตัดนะครับ เหรียญในยุคช่วงต้น สองพันห้าร้อย เนี่ย สังเกตง่ายนะ ถ้าเป็นข้างตัดนะ จะต้องมีรอยตัดเป็นผิวทรายขึ้นอย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นกับเหรียญทุกเนื้อนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงกระไหลทองกระไหลเงิน ลมดำหรือไม่ลมดำนะครับแม้กระทั่งเนื้อทองฝาบาทก็ยังเกิดนะครับเห็นไหม มันจะเป็นผิวทรายใช่ไหมครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งมันก็จะเป็น เป็นเส้นเสี้ยนเป็นขีดขีดนะครับเห็นไหม เนี่ยคือจุดดูเหรียญ ในยุค ช่วงต้น สองพันห้าร้อย ได้เลยนะครับเนี่ยจะเป็นทุกเหรียญเลยเท่าที่ผม ดูมานะ ช่วงปี สองพันห้าร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย จะเป็นทุกเหรียญเลย จะต้องตัดเป็นผิวทรายแบบนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังเป็นจุดสันนิษฐานไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นเหรียญแท้นะครับเนี่ยข้างตัดเนี่ยคือสามารถดู ตัดสินแท้เก๊ได้เลยนะ เป็นจุด ตำหนิอีกจุดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามแต่นะในช่วงนั้นจะต้องเป็นแบบนี้หมดถ้าเป็นข้างตัดนะครับ เรามาดูด้านหลังเหรียญกันนะครับ ก็จะรวมพระเกจิดังนะครับแดน อีสานนะครับจังหวัดอุบลนะ คนแรกครับเป็น หลวงปู่จันทร์นะครับสิริจันโทนะครับ เห็นไหมรายละเอียดคมชัดนะครับ ตรงศีรษะท่านเนี่ยขึ้นสันเป็นขอบนะครับขอบศีรษะตั้งนูนขึ้นชัดเจนนะ เหรียญมีความคมมีความลึกมีมิตินะครับ ดวงตานะเห็นเม็ดตานะครับจมูกชัดเจนนะฮะ เห็นริมฝีปากนะครับ ใบหูนะฮะ รอย รอยย่นบนหน้าผากนะครับ คนที่สองครับ สมเด็จมหาวีระวงศ์ครับอ้นนะครับ เนี่ยเหรียญแท้จะดูง่ายมากนะฮะความคมนี้มันได้นะครับ คนที่สามครับหลวงปู่เสาครับ เป็น พระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะฮะ คนที่สี่ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับหลวงปู่มั่นครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตปรมาจารย์พระวัดป่าสายกรรมฐาน คนที่ห้าครับพระศาสดาดิลกเสนครับ พระศาสนดิลกเสนนะครับขออภัยพูดผิด เห็นไหมจะมีรอยเป็นเส้นๆเป็นขนแมวเต็มเหรียญเลยนะครับเนี่ย เหรียญจะไม่ถึงกับเรียบตึงนะครับ จะมีรอยเป็นขีดขีดขีดเต็มเหรียญเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับ รวมคณาจารย์นะครับ พระเกจิดังทั่วภาคอีสานมาปลุกเสก แล้วก็เป็นเหรียญที่ออกในปีเดียวกันกับเหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปง วัดป่าใหญ่หรือวัดมหาวนารามพระอารามหลวงนะครับ แล้วก็พระแก้วบุษราคำนะครับ วัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ พระอารามหลวงเช่นเดียวกันนะครับ ออกในปีเดียวกัน ในปีนั้นก็จะมีพิธีใหญ่ออกอยู่สามวัดนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญดังอยู่สามเหรียญก็คือนี่แหละฮะ เหรียญที่ผมนำเสนออยู่ แล้วก็อีกสองเหรียญเดี๋ยวผมจะรีวิวใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ เหรียญพระสัพพัญญูเจ้านะครับ วัดสุปัฏนารามนะครับ โรงเรียนเบญจมะนะครับ จัดสร้างถวายในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เหรียญดีพิธีใหญ่นะครับ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ